สวัสดีครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการไขข้อข้องใจสำหรับบางท่านที่ไม่ทราบนะครับ ว่าคำว่านาทีบาปคืออะไรนะฮะแต่สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับท่านที่ไม่ทราบก็จะมาแนะนำในคลิปนี้สั้นๆเลยนะครับนาทีบาปก็คือนาทีที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทีมใดทีมหนึ่ง ยิงในนาทีที่90บวกบวกขึ้นไปนะครับ นาทีที่90บวกบวกขึ้นไปแล้วทำให้ ผลการแข่งขันนั้นๆน่ะ มีผล เอ็นเอียงไปฝั่งที่ ยิงได้นะครับ อย่างเช่นคลิปนี้นะฮะผมคุมนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์นะฮะ ชนะลูตันทาวน์ไป 2-1 นะครับ ไอ้ไบรท์เวลของลูตันเนี่ยยิงนาทีที่17ทำให้ทีมเยือนลูตันเนี่ย นำก่อน 1-0 จนนานมากกว่านอร์ทแฮมป์ตันจะตีเสมอได้นะครับ อาซามวายิงในนาทีที่74ครับทำให้เจ้าบ้านนอร์ทแฮมป์ตันที่ผมคุมอยู่เนี่ยครับ เสมอ 1-1 นะครับ แล้วเจ้าฟอเรสเตอร์เนี่ยครับสร้างปาฏิหาริย์นะครับ ยิงในนาทีที่90ไม่แน่ใจว่า90เท่าไหร่นะครับแต่เกิน90แน่ๆนะฮะ ทำให้นอร์ทแฮมป์ตันทาวน์ชนะ เบียดพลิกชนะลูตันทาวน์ทีมเยือนไป 2-1 นะครับ ซึ่ง ก็ถ้า AI มี ความรู้สึกก็คงจะหัวร้อนนะ <laughs> นี่นะครับก็คือเนี่ยนะครับ ยิงนาทีที่90บวกๆนะฮะทำให้ผลการแข่งขันพลิกเปลี่ยนไปนะครับผม ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเจอนะครับก็คือ บางท่านก็ จะเสมออยู่แล้วนะฮะแต่กลับโดน AI ยิงนาทีที่90แพ้ไปนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหัวร้อน <laughs> เจอบ่อยๆนะผมก็เคยเจอนะครับแหมจะชนะอยู่แล้วนะครับ 2-1 อะไร 3-1 อะไรอย่างเงี้ย โดนนาทีที่90 2ลูกเอง <laughs> แพ้ไปเสมอ โอ้ หัวร้อนเลยนะครับแต่ในกรณีนี้ก็ AI อาจจะหัวร้อนแทนนะครับผมก็นี่นะครับผมคือ คำว่า นาทีบาปนะครับผมก็คือยิงนาทีที่90บวกๆทำให้ผลการแข่งขัน เปลี่ยนไปนะครับผมก็ สั้นๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากครับเผื่อ หลายๆท่านที่ไม่ทราบจะได้ทราบสักทีว่าคำว่านาทีบาปคืออะไรนะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ครับผมโอเคก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับ รอบหน้าจะ มีอะไรแนะนำใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีแน่นอนนะครับ มีเรื่อยๆนะครับฝากติดตามกันยาวๆไปเลยนะครับผมฝากกด subscribe กันด้วยนะครับก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ มีล็อกหน้าจอแป๊บนึง ก็ กราบสวัสดีครับเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ